และตอนนี้นะคะมาถึงช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณอา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาครับ อีกไม่กี่วันนะครับผมก็จะถึงเทศกาลกินเจแล้วคุณอา
ครับ
คุณอาให้ความสำคัญในการทานอาหารยังไงบ้างครับ
พอตอนหลังเนี่ยมีข่าวมีเทศกาลกินเจแล้วคนก็เน้นทานเจเพราะว่ามันได้ประโยชน์กับร่างกายเราด้วย
ครับ
มีพิษน้อยกว่าอาหารอย่างอื่น ก็เลยลองทานบ้าง แล้วก็ปกติผมต้องคุมน้ำหนักอยู่แล้วว่าต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง กิโล
ค่ะ
ดังนั้นทุกวันก่อนเข้านอนเกิดตื่นนอนเนี่ยสองเวลาจะชั่งน้ำหนัก
อืม
ชั่งตอนเช้าเพื่อจะได้ทราบว่าวันนี้เราทานอะไรได้บ้าง
อืม
ชั่งตอนเย็นเราจะได้ทราบว่าวันนี้ทั้งวันเราเป็นยังไงบ้าง เราจะได้เลือกอาหารได้ถูกมื้อต่อไปว่าวันนี้ควรจะทานผักให้มากนะ ก็เหมือนกับทานเจไปในตัว
อืม
อ่
ค่ะ
มันเป็นการช่วยให้เราได้คุมน้ำหนัก
า
อ๋อแล้วมันมีผลแบบว่าการทานอาหารอย่างเงี้ยทานเจหรือว่าทานเนื้อสัตว์มันมีผลต่อคนที่เขาแบบจะต้องออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ต้อง ความเพลียของร่างกายอะไร
เราเคย
ใช่ค่ะ
บางทีนะ
เชื่อกันว่าการทานเจนั้นทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง
ครับ
เพราะว่าโปรตีนนั้นมาจากเนื้อสัตว์
ค่ะ
แต่ตอนหลังในทางฝรั่งได้พิสูจน์หลายครั้งหลายหนแล้วว่าโปรตีนนั้นมันไม่ได้มาจากสัตว์อย่างเดียวจากพืชจากถั่วจากอะไรมากมาย
ใช่ อย่างที่
อืม
นักกีฬาดังๆอย่างคาร์ลูอิสอายุสี่สิบแล้วก็ยังวิ่งได้เก่งเป็นนักวิ่งระดับแชมป์โอลิมปิก
ในวิจัยที่เราบอก
ก็ทานเจ
ค่ะ
มีคนทานเจอีกมากมาย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งยืนยันว่า ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็มีแรงมีพลัง
อืม
อืม
แล้วอย่างในสนามกอล์ฟครับคุณอา เชื่อว่าแต่ละสนามเนี่ยน่าจะมีพวกอาหารดีๆไว้ต้อนรับพวกนักนักกอล์ฟไหมครับเป็นปัจจัยที่คุณอาอยากจะไปตีกอล์ฟไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
มีมีบางสนามมีบางสนามที่เราตั้งใจไปวันนี้นอกจากเล่นกอล์ฟแล้ว
ครับ
บางครั้งไม่เล่นกอล์ฟถ้าผ่านไปยังยังแวะไปทานอาหารอย่างสนามกอล์ฟรอยัลเจมส์ซิตี้ที่คลองหกปทุมธานีเนี่ย
อืม
ค่ะ
มีข้าวซอยอร่อยมาก
โอ้โห
นี่ไงขึ้น
ซึ่ง
คือในอยู่ในสนามเลยหรือว่าอยู่อยู่
ชื่อ
อยู่ที่คลับเฮาส์
คลับเฮาส์
อืม
แล้วบางทีเราไปเนี่ยไปแค่ซ้อมชิปซ้อมพัตต์แล้วก็อยากจะไปทานข้าวซอยหลักๆก็คือตั้งใจจะไปทานข้าวซอยมากกว่า
ตั้งใจจะไปทานข้าว
ซึ่งมีคนเป็นแบบนี้เยอะไหมคุณอา
น่าจะมีนะเพราะว่าอร่อยเหลือเกิน
โอ
โอ้โห
ห้รือไปไปสนามนวธานีเนี่ย ราดหน้าผัดเต้าซี่ปลาอย่างเงี้ยก็อร่อย
อันนี้คุณอาทำรายการอาหารอยู่หรือเปล่าคะ
เออผมว่าคุณอาน่าจะทำรายการเกี่ยวกับ เมนูอาหารที่นักกอล์ฟควรจะไปกินแต่ละ
เออสนามกอล์ฟแต่ละ
อ๋อและ
สนาม
ที่อะไรอย่างเงี้ย
และถ้าไปเล่นแถวพัทยาชลบุรี
ครับ
ควรไปที่ร้านป้า อยู่ริมอ่างเก็บน้ำบางพระ
ค่ะ
อืม
หลับตาจิ้มไปเถอะอร่อยทุกอย่าง
โห
โอ้โห นี่ครับพวกนักกอล์ฟนะครับผมปักหมุดเลยนะครับแต่ละร้านที่คุณอาพูดมานี่คือต้องไปกินให้ได้ถ้าแวะไปสนามเหล่านั้น
ใช่ ใช่
ผมเคยไปพาเพื่อนไปบ่อยๆร้านป้าที่สนามบางพระเนี่ยนะฮะพอทานเสร็จแล้วถามว่าให้คะแนนหนึ่งสองสามให้จานไหนพอไปกันแปดคนเงี้ยสั่งมาเยอะมากแต่ละคนให้หนึ่งสองสามไม่เหมือนกันเลย
อืมชอบคนละอย่างเลย
โอ้โห
อร่อยมากอร่อยมาก
หิวแล้วเนี่ย
อ้าวยัง
<laughs> อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากคุณอา
ใช่ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทานอาหารหรือการเล่นกีฬาจริงๆมันก็เป็นของคู่กันใช่ไหมคะคุณอา
นะครับ
ใช่เพราะเล่นเสร็จแล้วใครแพ้ใครชนะไม่รู้ คนแพ้คนชนะก็มาทานร่วมกันเพราะเพื่อนกันทั้งนั้นเลย
ใช่
ก็มีความสุขสุขในการเล่นกอล์ฟแล้วสุขในการทานอาหารด้วย
อืม
อืม
นี่
แล้วก็พิสูจน์แล้วว่าการกินเจก็ไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยนะครับผมขาดสารอาหารได้อย่างใดมันมีโปรตีนจากส่วนอื่นด้วยซ้ำพืชผักต่างๆ
ใช่
ใช่
มากมาย
อืมหรือเอาเราอาจจะต้องเลือกทานด้วยให้มัน
นะครับ
ใช่
ถูกต้องอะไรแบบนี้นะคะอ่ะนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากคุณอาพิษณุที่เราคาดว่าน่าจะไปสนามกอล์ฟก็เลยรู้จักพวกเมนูอาหารแต่ละสนามมาเป็นอย่างดีแล้วด้วยขอบคุณคุณอานะค
ใช่ครับ ถูกต้อง ขอบคุณ
ยินดีครับ
ะ
มากคุณอาครับแล้ววันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันแห่งนี้กับรายการสปอร์ต
ยินดีครับ
สปอร์ตปังปัง
ปังปัง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ